เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเศรษฐีของเราอีกแล้ว หลังจากที่เราทำตัวละครไปเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปถึงคิวเรามาทำจี้เครื่องรางกันดีกว่า เราไม่มีจี้เครื่องรางทำนานแล้ว โดยที่วันนี้ผมจะมาทำจี้เครื่องรางอยู่ไหนอยู่ไหน จี้เครื่องรางที่เราจะทำนั่นก็คือจรวดอวกาศคำสาปผมเห็นหลายตัวละครใช้นะ ผมจะทำเก็บไว้เผื่ออนาคต มีตัวละครได้ใช้ ตอนแรกผมรอ2จี้นี้มา แต่พอดูความสามารถ skill แล้ว แอบขัดขัดกับตัวละครสุดสาครมากเลย โดยที่วันนี้ผมไปเปิดของฟรีมาได้มา A บวกมา2อัน มาดูกันซิว่าวันนี้ผมจะหมดกี่เพชร ผมจะเอาแค่ระดับธรรมดาพอนะ ผมจะไม่ทำระดับ dark นะ เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหน แต่ผมไปเล่นมาผมเห็นตัวละครใช้กันเยอะนะ โดยที่ผมจะมาทำเก็บไว้แล้วกัน โดยที่วันนี้นั้นผมเตรียมมาทั้งสิ้น 20,000 เพชรไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอดู flash sale หน่อย กล่องสุ่มเกลืออยู่แล้ว โดยที่อีเวนต์นี้จะมาเป็นแบบตั๋วสุ่ม super premium นะ 10 กล่อง 950 เพชร เดี๋ยวผมขอจดก่อนแป๊บหนึ่งว่าเราเริ่มเท่าไหร่ มา ผมได้ไปทำการจดไปแล้ว ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 20,723 นะ กดเลย เอามา 4 แพ็คก่อน ทำไมมันช้าๆจัง มา 4 แพ็คไปเรากลับไปเปิดในกล่องจดหมาย 40 กล่อง โอ้โอ้โอ้ทำไมพอเปิดในกล่องจดหมายแล้วมันกระตุก เอ้ยทำไมมันกระตุกเฉยพอเปิดในกล่องจดหมาย A บวกไม่มา อ๋อ มันอาจจะโหลดอยู่ก็ได้ทีแรก โอ้ยังไม่มา อย่าไปเผลอกด100 ครั้งนะ ไม่งั้นไม่คุ้ม อุ้ย เสง โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลย เอ้ย มาหน่อยบวก ไม่มี โอ้ได้แต่ A ขนาด A ยังไม่ค่อยออกเลย อุ้ย มาแล้ว A บวก มาต่อไหมต่อไหม ได้ S โคตรเยอะเลย เอามาทำไมนักหนาเนี่ย S ไปต่อแบบรวดเร็ว A บวก A บวก A บวกโอ้โห เดี๋ยวดูทรงต้องไปขาย S ทิ้งแน่ อุ้ยได้มาอีก ตอนนี้ได้2อันแล้ว อุ้ยอันที่3ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เราต้องใช้กี่อันวะอันที่4เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อน มาอีกไหมไม่มา ต่อไป ก็ยังไม่ได้ อุ้ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ขอรัวๆขอรัวๆปิดน้อยๆ ไม่โผล่เลย อย่าเงียบนานสิโผล่มาหน่อย โอ้โหได้แต่ S เอามาทำไมเนี่ยที่กำลัง S มาไหมไม่มา โอ้เริ่มเงียบแล้ว อย่าเงียบสิอย่าเงียบสิ ซ้ายขวาโอ้โหหมวกสงกรานต์ อุ้ยพอดีเลยนะไอดีผมไม่มีหมวกสงกรานต์แต่ผมจะเอาไปแลกในกิจกรรม ขาดหมวกสงกรานต์ไปเลยมาได้เอผมมาหนึ่งอัน รู้สึกว่าหมวกโจรสลัดนี่ออกเยอะนะออกเยอะกว่ากังหันอีก โอ้ยมาหน่อยมาหน่อย โอ้ยมาว่ะมาว่ะ มาหมดแล้วไปดูก่อน เราได้มาทั้งสิ้น8อัน แปลว่าเราได้มา6อันใช่ไหม เลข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  ตอนนี้เรามีอยู่ 4S เราต้องหาเราใช้เท่าไหร่วะ เราใช้6เราต้องหาธงอีก4ธงอีก4อีก4เอามาสัก2แพ็คแล้วกัน โอเค กลัวซื้อเกิน ค่อยๆซื้อทำไมมันกระตุกอีกแล้วเนี่ยพอเข้ามาในหน้านี้ มาต่อ A บวก ไม่ A บวก A บวก โอ้โหจะข้ามไป S ทำไมขอ A บวกกิจกรรมหน่อย โอ้ย A บวก A บวกมาหน่อย ได้แต่ A เอามาทำไมเยอะแยะ อุ้ย โอ้โห เอสลุมล้อม โอ้โห ขนาดมีแสง5อัน เฮ้ย นี่แค่ขาดตอนไปซื้อกล่องแป๊บเดียวเอง ไม่โอกเฉย โอ้โห เงียบเงียบมากความเงียบนี่มัน เอ้ย จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ได้มาหนึ่ง มาไหมมาไหม โอ้โห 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 ได้มาอันเดียวเอง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขาดอีก3อัน ขอซื้อทีละ10แล้วกัน ไปกันต่อ ไปกันต่อ กระตุก กระตุก เหมือนมันส่งของเข้ากล่องจดหมายไม่ทัน ป่ะ ไปกันต่อ ยังไม่ได้ โอ้ย ขาดอีกตั้ง3อันเลยนะ3อันนี้ไม่ใช่น้อยๆ ปั๊บ ต้องมาสักอัน ไม่มา โอ้โห ขนาดมีแสงยังไม่ออกเลย โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ ไปต่อ อีก950เพชร ตอนแรกคิดว่าจะปิดน้อยที่ไหนได้ หลังๆเริ่มไม่ออก โอ้ย กดไม่เข้า มา อีก10กล่อง โอ้ย เงียบเฉยรอบนี้ มา โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว สงสัยบันว่า อย่างน้อยต้องปิดจี้เกิน 10,000 ถ้าไม่เกิน 10,000 มันไม่ให้แน่นอน อุ้ย รอบนี้มาไหม โอ้โห มา ขาดอีก2 ขาดอีก2 ขอให้จบใน3กองนี้ อีก2 หมวกสงกรานต์อีกแล้ว เอ้ย อีก2อันเอง โอ้เต็ม ขอขายจี้แป๊บหนึ่งครับ มา เรากลับมาส่งกันต่อดีกว่า เอ้ย ยังไม่ได้ ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเนี่ย ขาด A บวกอีก2 A บวกอีก2 เอาไปอีก10แพ็ค ขอ10แพ็คสุดท้าย ขอให้มันเป็น10แพ็คสุดท้าย รอก่อนแป๊บนึง เกมมันกระตุกมันส่งของมันส่งเข้ากองจดหมายไม่ทันแน่ มาหายแล้วไป ขอให้จบที่10กล่องสุดท้ายนี้ อีก2อัน A บวกโอ้โหไม่มา เอ้ยจบหรือเปล่าจบหรือเปล่า โอ้โหไม่มาไม่มา โอ้โหโอ้โห A บวกไม่ออก มาไหมโอ้ได้มา1อัน ได้มา1อัน1อันขอซื้อทีละ3แล้วกัน ขาดอันเดียวเองขาดอันเดียว ไม่มายังไม่มาอันสุดท้ายกระตุกแบบนี้สวย อันนี้เก็บได้อีก30วันเลยนะ เก็บไว้สุ่มอีเวนต์จี้จีนหน้าๆแล้วกัน มาครบแล้วโอ้ยอย่ากดอย่าเผลอนะ ถ้าเผลอนี่เรียบร้อยเลย ครบ6สิ่งที่เราจะเล่นก็คือจรวดอวกาศคำสาป เลขเลย มา ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าเราเหลือเพชรเท่าไหร่ เราเหลือเพชรทั้งสิ้น 11,883 เราใช้เพชรไปทั้งสิ้นผมขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง อีเวนต์นี้ผมใช้เพชรไปทั้งสิ้น 8,840 เพชร อันนี้คือจี้ธรรมดาไม่ทำอีโวนะ ไม่เกินหมื่นถือว่า ได้อยู่สำหรับการทำจี้ ตีไป ถ้าทำอีโวน่าจะสัก 12,000 13,000 แน่นอน แต่ผมยังไม่รู้จะใช้กับตัวอะไรอะจี้นี้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิป ถัดๆไปไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เอาละสำหรับวันนี้ไปละเจอกันบายบาย